สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพนมีเคสมาแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองค่ะพอดีช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ พี่เพนได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดค่ะ พี่เพนเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็ได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมเอ่อกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ แต่ด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปนะคะ กลางวันร้อนกลางคืนเย็นนะคะทำให้พี่เพนเป็นหวัดค่ะ แล้วก็ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือว่าทั้งคลินิกทั้งโรงพยาบาลรวมทั้งร้านขายยา ปิดหมดเลยค่ะ แต่เราป่วยทำไงดีคะ นั่นสิคะปัญหา พอดีเจอพี่คนหนึ่งค่ะ เขาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ SOD เอนไซม์ นะคะ พี่ก็บอกว่าจัดไปเลยค่ะน้องเพน หนึ่งแก้วก่อนอาหารเช้านี่ค่ะ และก่อนนอนนะคะ พี่เพนก็ไม่รีรอค่ะ ทานเลยค่ะ จัดไปสามวันติดต่อกันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ น้ำมูกใสๆก็หยุดไหล อาการเจ็บคอก็ดีขึ้น อาการที่เป็นไข้ลุมๆก็ดีขึ้นค่ะ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ ที่มาตอบโจทย์พี่เพนทันเวลาพอดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ